เชฟโรดเชฟโรด content ที่เป็นไวรัลหรือว่า content ที่เกาะติดเทรนด์หรือว่าที่เป็นกระแสตอนนี้คืออะไรนะครับเพื่อนแล้วอร่อยแล้วอร่อย by เชฟโรดขอแนะนำนะครับเพื่อน มันเขาก็เรียกว่าอะไรออกพรรษาแล้วนะครับ ออกพรรษาแล้ว เทศกาลที่มาแรงที่สุดก็คือการเทศกาลทอดกฐินนั่นเองนะครับ เพื่อน content ที่ออกมาทุกวันนี้ที่มันออกมาเป็นแนวตลกนะครับ เพื่อนเนาะก็เป็น content ที่แบบว่า ไปวัดเอากระตาน้อยๆไปแต่ขากลับมานะครับพกกระสอบไปด้วยนะครับ เพื่อนเราก็จะได้ ทั้งกระสอบทั้งกระตาเต็มกระตาเต็มกระก้ากลับมานะครับ ได้บุญเยอะนั่นเองคนไหนได้เยอะก็เอากระสอบไปสองใบนะครับ เพื่อนถ้าช่วงนี้คนไหนไปงานกฐินก็อย่าลืมพกกระสอบปุ๋ยนะครับกระสอบที่เขาใส่ปุ๋ยใส่ข้าวสารนะครับ เพื่อนเอาไปด้วยนะครับ เพราะว่าขากลับมาจะได้ของกลับมาเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่าคนไปทำบุญเยอะนั่นเองนะครับ เพื่อนคนไหนได้เยอะก็จะได้บุญเยอะนั่นเองนะครับ เพื่อนก็เป็น content แบบนี้นะครับเพื่อนนะ ก็ก็จะทำไปเถอะครับอะไรที่มันมันเป็นไวรัลมันเป็นกระแสทำไปเราทำไม่เราอาจจะทำผิดใจใครบางคน มันก็ต้องมีนะครับ คนที่ผิดใจกลุ่มกลุ่มแบบที่ต้องผิดใจเขาต้องถูกใจเขา มันเป็น content ทำไปเถอะครับ ถ้ามันก่อเกิดให้สร้างรายได้ได้นะครับนำเงินมาในอากาศนะครับ เพื่อนทำกับ content ที่ที่ติดเทรนด์ทำ content ที่เป็นกระแสคิดคิด content ได้ให้รีบลงมือปฏิบัตินะครับ เพื่อนถ้าเกิดว่าปล่อยว่าเออเดี๋ยวฉันจะทำหลายๆคลิปพร้อมๆกันอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนคิดได้ content ตอนไหนนะครับ รีบลงมือปฏิบัติรีบมือลงมือทำทันที เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เราจะลืมเราจะลืมการเรียงลำดับนั่นเองนะครับอันดับของเราอาจจะไม่สนุกเท่ากับตอนที่เรานึกได้คิดได้ตอนนั้นนะครับ เนื้อหาเราอาจจะไม่กระชับนะครับเพื่อนๆเนาะอาจจะยืดเยื้ออาจจะไม่น่าดู แต่ถ้าเรานึกได้แล้วทำเลยเนี่ย มันจะสดแล้วมันก็จะมันก็จะแบบว่าครอบคลุมเนื้อหาก็จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ตื่นเต้นน่าน่าดูน่ารับชมน่ารับฟังนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะนี่ก็คือหลายๆครั้งนะครับเพื่อน นึกขึ้นได้รีบทำเลยนะครับ ถ้างั้นจะลืมลืมแน่นอนแล้วร่อยเป็นบ่อยครับถ้า บอกว่าเออมันคิดได้สักสองสาม content ค่อยออกไปออกไปถ่ายทำอะไรประมาณนี้แค่แค่ content เดียวให้มันได้ครับรีบออกไปถ่ายทำเลยครับเพื่อนนั่นน่ะนั่นเองนะครับ ถ้านึกได้ต้องรีบออกไปถ่ายทำไปเลย ถ้างั้นจะไปควบสองสามคลิปพร้อมกันนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าเรียงลำดับยากแล้วก็จะมันจะไม่ smooth คลิปของเรา มันจะไม่ smooth มันจะไม่กระชับ หรือมันจะไม่ครอบคลุมนั่นเองนะครับ เพื่อนเนาะจริง ๆ นี่ก็คือ ประสบมาด้วยตัวเองแล้วนะครับ เพื่อนนึกขึ้นได้รีบทำรีบลงมือปฏิบัติ เพราะว่า ทุก content ถ้ามันสดมัน pure มัน real มันเป็นเรียลิตี้ ทำออกมาแล้ว ผู้คนจะชอบดู ผู้คนจะติดตามแล้วเขาชอบอะไรที่เป็น นำเทรนด์ชอบอะไรที่เป็นเป็นไวรัลชอบอะไรที่เกาะติดกระแสเกาะกระแสนั่นเกาะกระแสคลิปที่ดัง ๆ นะครับ เพื่อนคนไหนทำได้ very good.